สบายดีพี่น้อง บ่าวแขกสิเมือนาน้องผือเด้อพี่น้องเด้อ สิเมือเล่นนาน้องผือมื้อนี้นะ อยู่บ้านพ่อแม่เนาะ สบายดีสู่หม่องสู่บ่อนที่เข้ามารับชมช่องบ่าวแขกเนาะ สิเมือเล่น เฮิงแล้วบ่ได้เมือ
จะไปอันนั้น
เฮ็ดหยังกินละพร ฮะ ตำปี สบายดีนะก็ลูก
สบายดีพี่น้อง
เรียกกล้องนะลูก พูดพวกนี้ถ่ายร้อยตำบักพริก
นี่คือแม่พ่อเนาะ ลูกหลาน เพิ่นก็มาแต่ของ ได้อยู่กับบ่หลาย สบายดีนะแม่
สบายดี
เฮ็ดหยังมื้อนี้นะ
เงินเหี่ย
เงินเหี่ยเพิ่นว่า
4 ล้านกับ 5,000 กีบ 5,000 บาท จักไปเหี่ยใช้ลงบนไว้เลย เดี๋ยวนี้เป็นบ้าแล้ว โอ้ย เหนื่อยดิ ประสาท
หลานสาวมาแต่สวรรค์ เอาเงินให้ 4 ล้าน 4 ล้านกีบกับ 5,000 แล้วไปเมี้ยน จักเมี้ยนอยู่ไส ลงหม่องเมี้ยน
โอ้ย เบิ่งแน่ผู้หลาน
หาบ่เห็น
คักขนาด
เฮ็ดแนวใดเดี๋ยวนี้
เอาลงมันเบิด
ตำสิกินได้อยู่บ่คะนี่ ตำปี เคยตำอยู่บ่น้อย ฮะ
ร้อยเคยตำอยู่บ่ บ่ บ่เคยตำ เอ้า สิกินได้อยู่บ่ บ่เคยตำนี่ เอามดแดงอันนี้นะ มีแต่แม่เป้ง เอ้า พ่อใหญ่มันจะคั่นฝาบ่
พ่อใหญ่ของมาแต่คลองบ่ทันได้กินข้าว เพิ่นสิปิ้งปลากินเนาะ
เอาใส่ลงไปเลยนะ
ใส่พอแล้ว
นั่งเอาใส่
ใส่หลายๆ ลูก
ยังบ่ทันท่องว่าสิแล้วบ่ เอาใส่หยังอีก เอาใส่แล้วพอแล้ว ใส่แนวปรุงมัน
ครบเลยเด้อบาดนี้ เอา
มดแดงครบบ่
ไปใส่เบิ่งแม่เบิ่ง
มันออกแล้วเขาหยิบออก
โอ้โห พอพอ
สบายดีกล้องแล้วก็คุณแหละ
สบายดี โอ้
เจ้ามันสิใส่ปลาแดกอีก
ไม่ใช่หลายเด้อ
โอ้ย พอผมกินเบิดแล้ว
เอา
แม่ใหญ่ย่านหลานสาวใส่ปลาแดกหลาย
ว่าสร้างตังนี่บ่ได้เรื่องเด้อ
ขี้มูกน้ำลายไหลลงแล้วบาดนี้ แซ่บ
มันโล่ลง
บ่วงคือบ่มาคล้นแล้วก็ซีม โอ้ เอาไม้ทู่บัดนี้พี่น้องจ้า แป้งนัวคือบ่ได้ใส่บ่
เอาชิม
แป้งนัวใส่อยู่
โอ้ มีไม้ทู่อีก ให้ชิม ชิมเถอะลูกแขก
ร้อยนั่นซิม อ่ะ
แป้งนัวก่อน ลืมใส่แป้งนัว
ซิมเบิ่งก่อน
ใส่ซำใด ร้อยใส่ซำใด
โอ้ กินขนม กินไปไหนบ่
เออ
มื้อหนึ่งยังใส่นี่
หนึ่งเห็ดบด แม่กลับไปหาได้เห็ดบดแหละ
อ่ะ ซิมเบิ่งก่อน มันนี่ใช่แล้วล่ะ ครบแล้ว
ซิมเบิ่งก่อนเลย อ้าว ตัวเปียกหมดแดงอันนั้นนะ
แซ่บบ่บัดนี้ น้ำลายไหลแล้วบัดนี้พี่น้องจ้า บ่พอหยัง ฮะ
จานมดแดงเด้อ
มันบ่พอหยังบัดนี้
พอแล้ว แซ่บแล้ว
เลียสากมึงดูหา
โอ้ย ตายแล้ว
แซ่บแฮง เลียสากมึงดู
โอ้
กินคาครกกันแล้วสาก
พูน ตักแล้วบัดนี้
ผู้ ในเฮือนนี่บ่วงบ่มีพี่น้องจ้า เอาไม้คีบออกบัดนี้
ว้าย มันตักบ่เป็น
ตำคือว่าตำน้อยหนึ่งผัดบักหลาย
เขายกใส่ถุงรถหมอเลย
ตำปีกล้วย
ไปมาเอาเครื่อง แต่ว่าแล่นลงไป
เอา ถอกลง เอาโคกนะ จับถอกลงเลย ทุบเลยแหละ
จื้อไปที่เฮ็ดได้ไหน เจ้าก็เว้าอย่างนั้น
ก็จะตู้เจ้าก็ไปก็ปืดละตัว ผมนั่งขึ้นเขามาลงไป
มือก่อนแสบบ่อีหยัง
เอามากินเบิ่งบัดนี้ กินให้เขาเบิ่ง
หน่อยเห็นแซ่บแล้ว
แซ่บบ่
ตำใช่ไหมเป้งครับผมบ่
โอ้ย
พ่อใหญ่ก็สิอยากกินก้อนเขาแล้วนี่ งานสิมาซิม
กินนำกัน
งาน
หัวบวง แซ่บอีหลี
มันบ่ได้เว้าตัวบ่ แซ่บอีหลีบ่มึง
ร้อยลำ
ดัวหยัง
จงเมียนให้กินแหน่เด้อสาวน้อย เจ้าจะเมาเบิดเลยเด้อ
บ่จงเอง โตเอง บ่มากินเอง
สาวน้อยบ้านนาอย่าเมาเบิดได้
แซ่บอีหลี คือหมอว่าบ่ได้เค็มได๋
พอดีบ่ๆ
นัวๆ เค็ม
นั่น ผู้ใดก็กินยั่วๆ อยากแล้วบัดนี้
อยากก็มากินติ
พาก่อน
อยู่หมดจะถ่าย
มาของไทยเขาเคยกินไหม
บ่ บ่ กินแล้ว ค่อยไปกินบ่ทันอิ่มกัน
อิ่มหมดแล้วแหละ
ตำไหม ปียัง
บ่าวแขกคือบ่กิน
มันจะตำไหมได้บัดนี้นะ
บ่แม่นชิม
กินเบิดอยากจะกินเบิดอยากกินเบิดจะบ่จำให้เด้อ
แม่นบ่ ตำครั้งเดียวเท่านั้นบ่ ฝีมือก็สิอยากโชว์ไว้ตอนใดก็แม่นตำให้กินดีกว่า
ก็เลยบ่เฮ็ดอันนี้นะ เฮ็ดกินแซ่บ
กิ
นแล้วไปล้างถ้วยเด้อ
หม่องล้างถ้วยก็แดดจักหน่อยเนาะ ฮ่มบ่ทันมีมาหลาย
ระวังเด้อ ระวังแมงบ้งดาด
โอ้ย
ข้างหลัง
เพิ่นล้างจานพี่น้องจ๋า สิหลอนอยู่บ่ เคยล้างบ่คะนี่ เคยหลายเทื่อแล้วบ่ คือดูแท้เนาะ หลานสาวข่อยนี่
หัวแจ่วมึงก่อนนะ มึงกินเบิดอยู่ มื้อใด มื้อก่อนนะ
มื้อใด มื้อก่อน
ก่อนมื้อวาน ในหลังตู้นะ มึงดูมึงก่อน
นี่ของเฮาเนี่ย
เออ มึงเอาไปตู้ให้มันเบิด
เอาพอล้างบัดนี้ ຕັກໃສ່ໃຫ້ອາແດ່. ແລ້ວລະບໍ່ບັດນີ້? ລ້າງໃຫ້ຟອງອອກເບິດເດີ້. ແມ່ໃຊ້ລ້າງຖ້ວຍ ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນແມ່ໃຊ້ລ້າງຖ້ວຍ ບໍ່ ຄຸນລຸງໃຊ້ລ້າງຖ້ວຍ. ສາກນະລ້າງນ້ຳອີກແນ່ ກູເຫັນມຶງ <laughs> ລ້າງນ້ຳດຽວ. ຂ້ອຍເຫັນເຈົ້າລ້າງນ້ຳດຽວໜຶ່ງ ຄຸນຫຼານຈ້າ.
ນ້ຳດຽວວ່າ.
ເກັ່ງກະດອກ.
ເອີ ລະວັງທັບຖ້ວຍເດີ້ເຮີ້ຍ.
ໄອ້ເหี้ຍນີ້ກະ ບໍ່ ບໍ່
ໂຍ ເອົາຂຶ້ນກ່ອນແລ້ວທີ່ເຂົາໜ້ອຍແມ່ນກໍລູກ.
ເດັກຂວບໜຶ່ງ ມັນມາເບຣກແລ້ວກໍ
ໂອ້ ໝ່ອງເກັບເຂົ້າຊັ້ນເພິ່ນກະຮຽບຮ້ອຍບາດນີ້. ພີ່ນ້ອງຈ້າ ຜູ້ໃດເຂົ້າມາເບິ່ງກະຝາກກົດໄລກົດແຊແດ່ເດີ້ ເຂົ້າມາເບິ່ງຊ່ອງບ່າວແຂກນະ ຂໍຂອບໃຈ. ເດັກອາຍຸ 5 ປີປາຍ ຂະຫຍັນເດີ້ ລ້າງຖ້ວຍກໍໄດ້
ນ້ຳຕານໄປໃສ
ຕຳປີໃຫ້ກິນກໍໄດ້.
ໄປປັດບາດນີ້ ເອົາໄມ້ຊອຍໄປປັດເຮືອນບາດນີ້. ເອົາໄມ້ຊອຍໄປປັດ.
ກິນສົ້ມດີກວ່າ.
ພຸ້ນປັດຕົວພຸ້ນ ບ່ອນລອຍຕຳປີພຸ້ນ. ປັດມັນລົງກອງເດີ້. ມີດນະເກັບໄປໄວ້ອີກຮ້ອຍ. ເກັບໄປໄວ້ຊັ້ນມັນມີດນະ.
ເພາະວ່າຂະຫຍັນ ມາມື້ໜ້າຕ້ອງມີຂອງລາງວັນແຫຼະ ຂະໜົມຈັກຫໍ່ແຫຼະ ຂະໜາດນີ້ນະ. ທຳຄວາມສະອາດໃຫ້ແມ່ໃຫຍ່ກ້ຽງເອີດເຕີດ.
ທຸກຢ່າງນະເກັບໄປໃສ່ຂະຫຍະລູກ.